3 เคล็ดลับทาเซรั่มลดฝ้าให้เห็นผลที่สุด ใครๆที่กำลังดูแลเรื่องของฝ้านะคะ ก็อยากจะให้เห็นผลปลอดภัย ทีนี้เนี่ยเรื่องของเซรั่มลดฝ้าเขามีวิธีนะคะ จะทาอย่างไรให้เห็นผลที่สุด และด้วยตัวเซรั่มเองบอกเลยว่าถ้าคุณเลือกมาอันนี้ดีมากๆ เพราะเนื่องจากว่าเซรั่มเนี่ยส่วนผสมจะเข้มข้นมาก และก็ซึมเข้าไปบำรุงได้ถึงขั้นในข้างในนะคะ ผิวชั้นในชั้นลึก ได้มากกว่าชนิดของครีมหรือว่าโลชั่น ทีนี้วิธีการต้องมีค่ะ เคล็ดลับมีนะคะ ข้อแรกเลย ทาเซรั่มทันทีหลังล้างหน้า อย่าเพิ่งปล่อยให้หน้าแห้งแล้วเราไปทำธุระปะปังมากมาย จนทิ้งหน้าแห้งเป็น 10 นาที 20 นาทีแล้วมาทาเซรั่มแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องทาหลังล้างหน้าไม่เกิน 3 นาทีทอง 3 นาทีตรงนี้จำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าหลังล้างหน้าเนี่ยรูขุมขนของเราเนี่ยผิวของเราเปิดรับเลย ถ้าคุณทาปุ๊บ ตัวเซรั่มนะคะ ส่วนผสมต่างๆ มันจะซึมเข้าไปเข้าทางรูขุมขนเนี่ยแหละค่ะบำรุงได้ถึงข้างใน ข้อที่ 2 เคล็ดลับที่ 2 เราต้องรู้ส่วนผสมของเซรั่มที่เราใช้ เพราะว่ามันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้นะคะ เช่นถ้าคุณมี ตัวเรตินอล A หรือเรติน A เป็นส่วนผสมของเซรั่มเนี่ย ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไวต่อแสง ทาได้เฉพาะก่อนนอน เอามาทาตอนเช้าไม่ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นหน้าจะคล้ำขึ้นหรือว่าฝ้าขึ้นได้แต่ถ้าเกิดไปใช้ ลดเม็ดสีเมลานิน อย่างเช่นเป็นพวกอัลฟาอาบูติน หรือว่ากลุ่มสารสกัดจากชะเอมเทศ พวกนี้ใช้เช้าเย็นได้ แต่ข้อหนึ่งที่เราควรรู้นะคะ ฝ้าเนี่ยมันเป็นเม็ดสีเมลานินที่เข้มอยู่ข้างใน ตอนที่เราทาเกดจะเน้นย้ำอย่างเช่น ตัวเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ เขามีสารสกัดตัวที่เป็นธรรมชาติทั้งอัลฟาอาบูตินด้วย กลีซินซอจา หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของชะเอมเทศ เวลาใช้สำคัญมากๆ เช้าจะทาแค่บางๆ แล้วเน้นกันแดด เช้าต้องเน้นกันแดด แล้วก็ในตอนก่อนนอนเนี่ยทำความสะอาดผิวให้สะอาดปุ๊บ ทาเซรั่ม2รอบนะคะ รอบแรกทาบางๆทั่วใบหน้า รอบ2ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ทำไมเราต้องเน้นย้ำ เพราะว่าจุดที่มีฝ้ามีกระเนี่ย เม็ดสีเมลานินเขาอยู่ข้างในและเข้มกว่าผิวส่วนอื่นๆ ถ้าคุณทารอบเดียวมันเอาไม่อยู่ ก็คือจะต้องทาซ้ำจุดที่มีฝ้าด้วย สำคัญนะเรื่องวิธีการ และข้อที่3 ถึงจะใช้เซรั่มแล้วก็ต้องตามด้วยกันแดด เพราะว่ากันแดดคือเกราะคุ้มกันให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงและสู้กับ UV ได้ แล้วก็ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ชุดดูแลฝ้าของเราก็จะมีสบู่อีกชิ้นหนึ่งด้วยแบบนี้ค่ะ จากKETHYนะคะ ปลอดภัยไร้สารค่ะ